พระธรรมเทศนาแผ่นที่ เก้าสิบเจ็ด ลำดับที่ สิบสาม โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีชื่อเรื่องว่า ทำแทนกันไม่ได้
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวันแรมแปดค่ำ เดือนแปด พวกเรา อธิษฐานหรือเข้าพรรษามาเป็นเวลาแปดวัน นับตั้งแต่วัน ที่ยี่สิบมาจนถึงวันนี้ แต่ที่ยังไงก็ตาม ที่พวกเราได้ตั้งจิตใจตั้งจิตสัจจะอธิษฐานไว้ในใจของเรา หลวงพ่อขอย้ำ กล่าวย้ำเตือนให้พวกเราท่านทั้งหลาย อย่าได้ขาดตกบกพร่องสัจจะของเราตั้งไว้ยังไง ก็ขอให้เดินตาม สัจจะที่เราได้ ตั้งไว้ในจิตใจของเรา ถ้าว่าพวกเรา สัจจะของเราเมื่อตั้งขึ้นมาแล้ว เราไม่ได้ปฏิบัติตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้แปลว่าโกหกตัวเอง โกหกตัวเองหาที่สิ้นสุดไม่ได้การโกหกตัวเอง บางทีโกหกธรรมดาเราก็ยังอีกอีกธรรมดาแต่นี้ เราจะประกอบคุณงามความดีใส่ตัวเองแท้ๆยังมาโกหกตัวเองอีก ไม่น่าจะถูกต้อง เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน การที่จะประกอบคุณงามความดีสิ่งไหนให้จริงจังและจริงใจ คนที่จริงจังและจริงใจ ทำกิจธุระการงานทำเรื่องอะไร ก็จะเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าว่าพวกเราทำอะไรลอยๆเลยแหละไม่จริงจังสักอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้มเหลว ในที่สุด เพราะนั้นการที่ว่าล้มเหลว เราไม่ควรจะให้มีในตัวของเรา เมื่อเราตั้งใจมีความตั้งใจไว้ในจิตในใจแล้วก็พยายาม กระทำประกอบคุณงามความดีไปเรื่อยๆเพราะอย่างที่พวกเราจะรักษาศีลห้าก็ดีรักษาศีลอุโบสถก็ดี เราก็รู้แก่ใจสามเดือนมีกี่วันวันพระ กสี่สามสิบสองเพียงสิบสองวัน เก้าสิบวันเรารักษาคุณงามความดีเพียงสิบสองวันก็ยังให้ขาดตกบกพร่อง อันนี้ถ้าหากว่า เราทั้งหลายถ้ามองตัวเองแล้วก็น่าตำหนิเหมือนกันนะ น่าตำหนิตัวเอง เก้าสิบวัน เรายังรักษาไม่ได้เพียงสิบสองวัน ในภายในสามเดือนเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านอย่าได้ขาดตกบกพร่องถ้าว่าพวกเราตั้ง จิตตั้งใจไว้ หรือว่าผู้ที่จะ ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันพระก็เหมือนกัน หรือว่าไหว้พระสวดมนต์ทุกวันก็เหมือนกัน ก็พยายามอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ในเมื่อเราทำไปแล้วผ่านไปแล้วนั่นแหละความภาคภูมิใจก็จะเกิดขึ้นใน ตัวของพวกเราทุกๆท่านในการประกอบคุณงามความดี เพราะนั้น เรามองดูที่ว่าชีวิตทั้งชีวิตของเรา เราจะพึ่งอะไร หรือเราจะอยู่แบบไม้ ขอนซุงอยู่ในกลางทะเล ไม่มีจุดหมายปลายทางอย่างนั้นใช่ไหม หรือเรามีความ มี ทอดสมอยึด จุดใดจุดหนึ่ง เพื่อมุ่งหวัง คุณงามความดีสำหรับพวกเรา เพราะนั้นควรจะมีนะควรจะยึด คุณงามความดี จุดใดจุดหนึ่ง เราก็เพื่อประกอบคุณงามความดี เมื่อเราลำลึกขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็จะได้ มีที่พึ่งเป็น ที่พึ่งทางด้านจิตใจของพวกเราเราก็จะได้รับความ เย็นอกเย็นใจในระดับหนึ่ง เพราะนั้นศีลธรรมของพระพุทธเจ้า ที่พวกเราสมาทานไปเนี่ยนะ ถ้าพวกเราไม่พึ่งอานิสงส์แห่งทานอานิสงส์ศีล ไม่มีที่พึ่งอย่างอื่นนะ ที่พึ่งอย่างอื่นของเรา มองมองดูสิ เราจะพึ่งอะไร จะพึ่งแต่ ปัจจัยสี่เราก็พึ่งได้ชั่วครั้งชั่วคราว เท่านั้นเอง อย่างที่หลวงพ่อเคยพูด ถ้าว่าพึ่งเงินพึ่งทรัพย์สมบัติ อย่างมากก็ส่งไปถึง โรงพยาบาล ถ้าพึ่งพี่พึ่งน้องญาติโกโหติกา แล้วก็ส่งไปถึงเมรุ จากนั้น เราก็ต้องพึ่งบุญกุศลที่พวกเราได้สร้างเอาไว้ ถ้าเราไม่มีบุญกุศล มันไม่มีที่พึ่งแล้วนะเท่นี่เคว้งคว้าง เพราะว่า ถึงจะเป็นเงินคำทรัพย์สมบัติก็ก็ดีญาติพี่น้องก็ดี ก็ส่งถึงเพียงแค่นั้น ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพวกเราอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้นอกจากตัวของพวกเราเราเอง ถ้าเราไม่ประกอบคุณงามความความดีแล้ว ใครจะทำแทนเรา การทำแทนเราทำได้บางสิ่งบางอย่างแต่บางสิ่งบางอย่างทำแทนไม่ได้ อย่างพวกเรา การงานอย่างอื่นเขามาทำให้ เขียนหนังสือให้บอกเราบอกเรากล่าวหรือนำนำหน้าที่ทำไร่ทำนา ทำรั้วทำสวนทำกิจการงานอย่างอื่นเรา ทำแทนเราได้ แต่ให้เขาทานอาหารแทนเรา แทนได้ไหมไม่ได้ ถ้าเขาเรียนหนังสือแทนเรา เรียนได้ไหมเขาก็เรียนแทนได้แต่ว่าความรู้เป็นของเขา ถ้าอย่างมากเราก็ได้เพียงไปใบประกาศเท่านั้นเองความรู้เราไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างทำแทนกันได้บางสิ่งบางอย่างทำแทนกันไม่ได้ คนอื่นหายใจ เขาก็เขาก็อยู่ได้ถ้าเราหยุดหายใจ เราก็ต้องตาย คนอื่นจะหายใจแทนเราไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละการประกอบคุณงามความดีก็ในลักษณะนั้นล่ะคณะสัตยาญาติโยมในการสร้างบุญสร้างกุศล พ่อแม่พี่น้อง ทำแทนเราทำได้บางอย่าง แต่ทำ สร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคน ทำเอง ประกอบคุณงามความดีเอง สั่งสมบุญกุศลเองเข้าสู่จิตใจ เพราะนั้นในจุดนี้ให้พวกเราศึกษาทีนี้ จะทำยังไงการ จะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจเนี่ย เพราะวิชาในโลกทุกอย่างก็ต้องเรียนต้องศึกษาทั้งนั้นแหละ วิชาของพุทธศาสนาวิชาหา บุญกุศลเข้าสู่จิตใจเนี่ย ก็ไม่ใช่วิชาห่วยๆไม่ใช่ จะรู้ได้ง่ายๆไม่ใช่นะ เป็นวิชาที่ ลึกซึ้ง ออกมาจากพระทัยของผู้บริสุทธิ์คือพระพุทธเจ้าเพราะนั้นท่านบัญญัติขึ้นมาแล้วนะพวกเราจะ รักษาหรือว่าศึกษาแบบ ไม่ใส่ใจก็รู้ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธองค์ได้ไปค้นคว้าศึกษา เจริงจังและจริงใจ จนได้ตรัสรู้ จากนั้นได้ประกาศพระธรรม เพราะนั้นพวกเราก็ศึกษาใช่ไหม ศึกษาในพระธรรมคำสอนของพุทธะนี่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวอย่างไร จากนั้นพวกเราก็นำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายวาจาใจของเรา เมื่อปรับปรุงกายวาจาใจของเราเป็นสมบัติของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นสมบัติของพุทธะแล้วนะทีนี้ ไม่เป็นสมบัติของครูบาอาจารย์ละเป็นสมบัติของเราเอง เมื่อเราทำดี ดีก็เข้ามาสู่ใจจิตใจของเรา ถ้าเราทำชั่วชั่วเข้ามาจิตใจของเรา ครูบาอาจารย์มีแต่เป็นผู้แนะเป็นผู้บอกกล่าวพระธรรมคำสอนของพุทธะ ท่านประกาศออกมาแล้วครูบาอาจารย์พระสงฆ์ก็นำพระธรรมคำสอนออกมาบอกต่อๆกันมา ในเมื่อพวกเราได้ยินได้ฟังแล้วก็นำมากันกรองไตรตรอง ดูแล้วก็ มีหลักมีเหตุผล เราก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ในมานำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายวาจาใจของเราเราก็ได้สำเร็จมรรคผลตามขั้นตอน ที่พวกเราได้บำเพ็ญ นั่นแหละจากนั้นก็ผลที่เราได้รับ เราไม่ได้ มอบคืนให้ท่านส่งคืนให้ท่าน แม่พวกเราได้รับเพียวๆเลย เออ มีความสุขในจิตใจของเราเมื่อเราตัดกิเลส ชำระกิเลสโลภโกรธหลงออกจากจิตใจ เราก็ได้เป็นพระอริยบุคคลพระโสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์ ในตัวของเรา ครูบาอาจารย์มีแต่บอกชี้หนทางเท่านั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน จุดนี้ก็ต้องศึกษาเหมือนกันนะ เราจะศึกษายังไงศึกษา ทำคำสอนมีหลายระดับมีหลายขั้น มีหลาย เหมือนกับ ถ้าจะ พูดไปก็เหมือนกับ เราเข้าไปเลือก ซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าอย่างนั้นล่ะ เราจะมีความสามารถขนาดไหน ถ้าเรามีความสามารถเราก็ซื้อสิ่งห้างสรรพสินค้า ในห้างสรรพสินค้าน่ะเลือก ของได้ นี้ก็เหมือนกัน เราเข้ามาศึกษาในพุทธศาสนา เรามีความสามารถมากน้อยอย่างไงแค่ไหน เราก็ปฏิบัติ ตามความสามารถของเรา ถ้าว่าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริง จนถึงที่ จะประพฤติปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนาชำระ กิเลสราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจอันนั้นเลิศประเสริฐที่สุดแต่ถ้าว่าพวกเราทำขนาดนั้นไม่ได้ เราก็ยึดพระไตรสรณคมยึดผู้ดีคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เป็นตัวอย่าง พุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคัจฉามิ จากนั้นก็ ทำบุญทำทานเป็นคนดี ทำตัวเป็นคนดี คิดดีทำดีพูดดี เป็นคนดีอยู่ในกฎระเบียบหลักพระธรรมวินัยอยู่ในกฎระเบียบกฎหมายบ้านเมือง เขาบัญญัติอย่างไร ดูดูแล้วมีเหตุผลเราก็ นำมา ปฏิบัติ เราจะไม่ออก นอกเส้นทางของกฎหมาย ในเมื่อกฎหมายเขาบัญญัติไว้อย่างนั้นเราก็เอาปฏิบัติตามทำตามกฎหมายของเขา อันนี้ก็คือ เราเป็นคนดีในระดับ การอยู่ร่วมกันในชุมชนสังคม อันนั้นก็เรื่องศีลก็คือให้ละเอียดเข้าไปอีกนะ ให้เรานำทำคำสอนของพุทธะ เอามาปรับปรุงกายใจของเราศีลอย่างที่พวกเรารับไปเมื่อกี้เนี่ย เราก็ไม่ใช่จะรับบางที่ก็ถ้าสม ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมผู้มีภาระน้อย พร้อมที่จะปล่อยวางได้แล้ว ควรจะมีศีลห้านะ ศีลห้าประจำตลอดไป ไม่มีกำหนด ถ้ามากกว่านั้นก็คือศีลอุโบสถ บางครั้งคราว พอเรามีภาระธุระ ในฆราวาสญาติโยม อันนี้ก็เรื่องทานเรื่องศีลจากนั้นเรื่องภาวนาเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องคิดแล้วทีนี้ เรื่องศึกษาเรื่องสมาธิ จิตตภาวนาเนี่ย อันนี้ต้องศึกษาในรายในรายละเอียดทีเดียวแล้วทีนี้ ผู้ที่จะศึกษา ในการภาวนา เพราะนั้นถึงยังไงก็ตาม ไม่เหลือวิสัยนะคณะทาญาติโยมนะเรื่องภาวนาเนี่ยไม่เหลือวิสัยถ้าพวกเรามีความใส่ใจมีความตั้งใจ มีการศึกษา พวกเราก็ ทำให้จิตใจของเราสงบได้ จนพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ก็มีไม่น้อยเหมือนกันในครั้งพุทธกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายอุบาสิกาฝ่ายอุบาสก เข้ามาปฏิบัติ ศีลปฏิบัติธรรม ได้เป็นพระโสดาบันมีมากในครั้งพุทธกาลคือยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง จากนั้นก็ใจของท่านก็ มีศีลห้าโดยอัตโนมัติเลยทีนี้พอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว สรุปแล้วก็คือเป็น อุบาสกเป็นอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาเชื่อมั่นเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมกรรมคือการกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นรกสวรรค์มีจริง มรรคผลนิพพานมีจริง นี่แหละอันนี้คือ ผู้ที่เข้ามาศึกษาจากนั้นก่อน ลงมือปฏิบัติ เชื่อมั่นเมื่อลงมือปฏิบัติแล้วก็เชื่อมั่น ในการประพฤติปฏิบัติของตน จากนั้นก็บำเพ็ญอย่างที่ว่านะ บำเพ็ญจนถึงมรรคถึงผลได้ เพราะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคนทุกๆท่านนะการประกอบคุณงามความดีต้องศึกษาอย่างที่หลวงพ่อพูดนะ ถ้าเราไม่ได้ศึกษาถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็ไม่รู้จะเดินทางไหนอีกเหมือนกันนะนะ ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนี่ก็นี่นะเป็นการแนะแนว ให้พวกเราศึกษา ฟังครูบาอาจารย์บ้างฟังธรรมเทศนาบ้างฟัง ที่หลวงพ่อพูดต่างๆเรื่องราวต่างๆที่ผ่านๆมา เอามาค้นคว้าศึกษาอย่างเมื่อคืนหลวงพ่อก็พูดในรายละเอียดพอสมควรนะ อบรมพระ เรื่องจิตภาวนาแนวความคิดของ พระพุทธศาสนาแนวความคิดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พาดำเนินมาอย่างไร หลวงพ่อก็มานำมา บอกกล่าวขัดเกลา หรือว่าแนะนำทำคำพูดให้พระลูกพระหลานทั้งหลายได้ศึกษาให้เข้าใจ ใน ภาคภาวนาจิตภาวนา เพราะนั้นพวกเราที่จะเฉลียวฉลาด เฉลียวฉลาดขึ้นมาได้ก็ต้องเนี่ยต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังอาศัยการศึกษาจากนั้นก่อน เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็เมื่อศึกษาได้ยินได้ฟังนำมาปฏิบัติ ในเมื่อปฏิบัติแล้ว ได้รู้จริงเห็นจริงนั่นแหละ เลิศประเสริฐอะไรเนี่ยเป็นสมบัติของตัวเองอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะ ให้พวกเรา อย่าได้ขาดตกบกพร่องทุกวันพระ หรือว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่พวกเราได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ในใจอย่างไรให้ ให้ยึด ในสามเดือนเนี่ยเราจะเอาอะไร นำมาเป็นข้อประพฤติปฏิบัตินะ